สวัสดีค่ะทุกคนไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย ก็ไม่เจอกันนานเลยนะคะ ไปไม่ได้ทำคลิปเลย น่าจะเป็นเดือนเนาะ ไม่ว่างเลยนะคะ ทุกคนทำงานเยอะแล้วก็ เหนื่อยไม่มีเวลาแล้วก็ไม่มีคอนเทนต์ที่จะถ่ายด้วยเนาะไม่ได้ไปไหนนะคะ ทุกคนไม่ได้ทำอะไรพิเศษเลยทำงานกลับบ้าน ทำกับข้าวนะคะ นอนทำงานกลับบ้านก็ อยู่ประมาณนี้เนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรเช่นเคยค่ะ ไปนี่ ตำส้มตำนะคะตำส้มตำ หัวผักหัวลั่นตุอีกเช่นเคยก็อยากจะมานั่งเม้าท์มอยนิดหน่อยเนาะ คิดถึงเพื่อนๆพี่ๆแต่ว่าไปไม่ได้มากินโชว์นะคะ ก็บางคนจะสงสัยว่าไม่ได้กินโชว์แล้วถ่ายคลิปทำส้มตำลงมาทำไมก็ถ่ายเฉยๆค่ะทุกคนให้คลิปมันมีดูมีอะไรนิดหน่อย <laughs> ถ่ายแล้วมันตกลงมีอะไรก็ไม่มีอะไร <laughs> นะคะ เดี๋ยวไปจะขออนุญาตกินก่อนนะคะตำส้มตำใส่ ปลาหมึกหนวดปลาหมึกนะคะ ใส่ขนมจีน กินกับผักนี่ แล้วก็กับปลาแซลมอนนะคะ เหลือจากเมื่อวาน ก็ใส่มีอะไรก็ใส่ลงไปค่ะทุกคนกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง ไม่ใช่เทไม่ได้นะคะ คือมะละกอนี่หายากนะคะ หาไม่ยากหรอกแต่ว่ามันแพงช่วงนี้เป็นยุคข้าวยากหมากแพงนะคะ อะไรประหยัดได้เราก็ประหยัด เนาะอะไรแทนกันได้เราก็กินแทนค่ะทุกคนนี่แหละชีวิต เมืองนอกนะคะ ชีวิตคน อยู่ในต่างแดนที่แท้ทรู เดี๋ยวไปขออนุญาตกินก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าเม้ามอยสารทุกข์สุขดิบให้ทุกคนฟังนะคะ สถานการณ์ บ้านเมืองชีวิตอัปเดตชีวิตหน่อย ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวไปกินก่อนเนาะ ไปกินส้มตำอิ่มแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนมาเดินเล่นหลังบ้านนะคะนิดนึง ตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าตามต้นไม้ก็เริ่มจะมีไฮไลท์กันแล้วนะคะ ก็ เริ่มจะมีสี เหลืองๆแซมมากับสีเขียวนะคะ ก็ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะเปลี่ยนสีกันแล้วเนาะเป็นสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ ปีนี้ ลูกพรุนหลังบ้านเราก็ ไม่ดกมากนะคะ ไม่ดกเท่าปีที่แล้วกำลังจะสุกแล้ว แต่ว่าการที่มันไม่ดกมันก็จะลูกใหญ่กว่าปีที่แล้วนิดนึง นี่นะคะ เปรี้ยวนิดๆนะคะ เพราะว่ามันยังไม่สุก แต่ว่าก็กินได้แล้ว ถ้าจิ้มกับน้ำพริกนี่น่าจะพอดีค่ะ แล้วก็ นี่ก็เป็นแอปเปิลค่ะทุกคน แอปเปิลลูกไม่สวยเลย เพราะว่าแมงกิน เนี่ย แมงกินเขาไปไม่ได้ดูแลเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มีไม่เยอะเพราะว่า แมงกินแล้วเขาก็จะร่วงหมดเลยค่ะ ช่วงนี้ไปก็ทำงานค่อนข้างเยอะนะคะทุกคน บางวันก็ เข้างาน 7 โมงก็ เลิก 4 ทุ่มนะคะ เพราะว่า บางที เพื่อนร่วมงานนะคะ ไม่สบายแล้วก็หาเจ้านายหาคนแทนไม่ทัน นะคะ เราก็ ต้องอยู่ต่อ เพราะว่าไม่งั้นก็ไม่มีคนอยู่ร้านนะคะทุกคนแต่ว่า เขาก็เจ้านายเขาก็ให้พิเศษเพิ่มนะคะ ไม่งั้นก็ไม่มีแรงทำหรอกเนาะแต่ว่าไปก็ทำงานค่อนข้างเยอะค่ะช่วงนี้ รายจ่ายก็เพิ่มขึ้นค่ะทุกคนคือฟินแลนด์ช่วงนี้เนี่ย ของขึ้นหนักมาก ของแพงขึ้นนะคะ ของกินของใช้ ที่ทำงานไปเนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไปทำงานอยู่เนาะปกติเนี่ย ราคาของนะคะจะขึ้นเดือนละครั้ง ก็สิ้นเดือนเราก็จะเปลี่ยนป้ายราคาของครั้งหนึ่งแต่ว่าหลังจาก ช่วงสงครามมานะคะ เปลี่ยนเกือบทุกวันค่ะทุกคน ราคาของเนี่ยขึ้นเกือบทุกวันนะคะ คืออย่างน้อยๆเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้องเปลี่ยน 3-4 ครั้งอะค่ะ คือบางอย่างก็ขึ้นเป็น 50-60 เซนต์นะคะ แต่ว่าบางอย่างก็ขึ้นเป็นยูโร 2 ยูโร คือขึ้นทุกอย่างเลยค่ะทุกคน น้ำมันก็แพงขึ้นนะคะ แต่ก่อนน้ำมันเนี่ยเติมครั้งหนึ่งเติมเต็มถังเนี่ย ก็จะประมาณ 80-90 ยูโรนะคะ แต่ตอนนี้ 80-90 ยูโรก็จะได้แค่ประมาณครึ่งถัง หรือครึ่งถังเกินครึ่งถังขึ้นมาหน่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็ช่วงนี้นะคะทุกคนที่หนักหนักหนักก็คือ ค่าไฟค่ะ ไปนี่แบบ คือปวดหัวเลยนะคะกับค่าไฟที่มันเพิ่มขึ้นมา ทุกคนรู้ไหมว่า ค่าไฟบ้านไปเนี่ยนะคะ เดือนนี้ ขึ้นเป็น3เท่า จากที่เคยจ่ายมาค่ะทุกคนไม่ใช่2เท่านะคะ คือ3เท่า คือเครียดเลยนะคะ เพราะว่า ทุกอย่างแพงขึ้น ค่าครองชีพแพงขึ้น ค่าไฟ ค่าน้ำมัน บางคนจะคิดว่าค่าไฟแพงขึ้น3เท่าขึ้น3เท่าเนี่ย เป็นไปได้เหรอ เนี่ยค่ะ เกิดขึ้นกับบ้านปายนี้เอง อาจจะมีบางคนที่อยู่ประเทศฟินแลนด์นะคะ ถ้าเกิดแวะผ่านเข้ามาดู อาจจะคิดว่าพูดเวอร์ไปหรือเปล่าทำไมบางบ้าน เนี่ยไม่ได้ขึ้นขนาดนี้ คือไม่ได้เวอร์นะคะ คืออันนี้คือ เรื่องจริงเลย คือบ้านไปเนี่ย จ่ายค่าไฟแบบเราไม่ได้ทำสัญญาผูกมัดนะคะ บางบ้านก็เขาจะทำสัญญาแบบผูกมัดก็คือ ทำสัญญา2ปี ค่าไฟ จ่ายประมาณเท่านี้นะคะ ต่อกิโลวัตต์นะคะ ทีนี้ เขาก็จะจ่ายไม่ว่าค่าไฟจะขึ้นหรือลงเขาก็จะจ่ายราคาที่เขาทำสัญญาไว้นะคะ แต่ว่าบ้านไปไม่ได้ทำสัญญาผูกมัดแบบนั้นก็ เวลาค่าไฟลงเราก็จะจ่ายตามที่มันเป็นณขณะนั้นนะคะ ถ้าค่าไฟขึ้นเราก็จะจ่ายขึ้น แต่ว่า อันเนี้ยมันปุบปับมันขึ้นเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามันจะเข้าหน้าหนาวแล้วก็มัน เป็นผลกระทบจาก สงครามนะคะ คือไฟฟ้าเริ่มจะขาดแคลนก็ทุกคนก็จะติดตามทราบข่าวดี เกี่ยวกับเรื่องสงครามเรื่อง การ ส่งออกของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะทรัพยากร ก๊าซนะคะ เราก็ประเทศฟินแลนด์ก็ประสบปัญหาเริ่มจะขาดแคลนนะคะ ก็ส่งผลให้ค่าไฟแพงขึ้น ปกติเนี่ย ปายก็จะจ่ายบ้านปายเนี่ยจ่ายค่าไฟ ประมาณ10เซนต์นะคะ10เซนต์ต่อกิโลวัตต์ทีนี้ เนี่ยค่ะเดือนนี้เริ่มนะคะ กลายเพิ่มเป็น33เซนต์ต่อกิโลวัตต์นะคะทุกคนก็3เท่านะคะ3เท่าเดือนที่แล้วไปจ่ายค่าไฟไปประมาณ160ยูโรนะคะเดือนที่แล้ว เดือนนี้ถ้าเราใช้ไฟเท่าเดิมนะคะก็คือ160คูณ3ค่ะทุกคนคิดดูคือ เงินเดือนออกมาเนี่ยเรามาจ่ายค่าไฟค่าน้ำมันเนี่ยก็จะไม่เหลือแล้วนะคะ คือเป็นอะไรที่แบบไม่คิดไม่ฝันว่าอยู่ที่ฟินแลนด์จะมาเจอสถานการณ์แบบนี้คือปายต้องประหยัดไฟสุดๆเลยนะคะตอนนี้เราก็ถ้าเราไม่ได้ใช้เราจะรีบปิดเลยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่เปิดไฟนะคะทุกคน <laughs> ก็ ถ้าไม่ได้ใช้แล้วต้องรีบปิดแล้วก็ต้องบอกเด็กๆด้วยถ้าไม่อยู่ในห้องเราก็ต้องปิดไฟแล้วก็พยายามประหยัดไฟประหยัดน้ำสุดๆเลยนะคะไปทำงานเนี่ยก็พยายามห่อข้าวไปด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าราคาของกับข้าวกับปลาขึ้นคือขึ้นราคาแบบโหดสุดๆไปไม่รู้ว่าจะพูดยังไงตอนนี้ที่เราประสบอยู่นะคะก็คือราคาของขึ้นทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่มขึ้นแต่ว่า เงินเดือนเท่าเดิมนะคะทุกคนคือประเทศฟินแลนด์เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกนะคะตอนนี้ก็ <laughs> ประสบปัญหาแบบนี้นะคะทุกคน ทุกบ้านทุกคนเนี่ยก็ทำงานทำงานแล้วก็พยายามใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะอันไหนที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกตัวเองก็ต้องพยายามตัดออกนะคะ เนี่ยแหละค่ะชีวิตไปตอนนี้ก็คือทำงานทำงานถ้ามีงานเข้ามาก็ทำงาน เพื่อที่เราจะได้เงินเดือนเนี่ยมาให้พอกับค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มสูงขึ้นนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนก็เป็นชีวิตช่วงนี้ของปายที่ไปก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปนะคะ จะทำงานอย่างเดียวเลยแล้วก็ เลิกงานมาเราก็ ทำกับข้าวทำงานบ้านนะคะก็งานบ้านก็ไม่ได้ทำแบบมากมายเพราะว่าถ้าเกิด คนขาดอะไรที่ทำงานเนี่ยไปก็จะไปทำ เพื่อที่จะได้เงินมา เพิ่มเติม กันเนาะตืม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 กันจ้ะทุกคน อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดจริงๆเลยช่วงนี้ ก็มีข่าวแว่วๆมาว่าบางทีเขาที่ เนี่ยที่ฟินแลนด์เขาอาจจะต้องตัดไฟในบางพื้นที่เพื่อที่ จะให้ไฟฟ้ามันเพียงพอคือ เรากำลังจะประสบปัญหาขาดแคลนไฟฟ้าค่ะทุกคนแล้ว พื้นที่ที่ไปอยู่เนี่ยอยู่ใน list ที่เขาจะตัดเป็นอันดับแรกนะคะทุกคน พื้นที่บ้านเป็นหลังไม่ใช่คอนโดไม่ใช่บ้านทาวน์เฮาส์นะคะเป็นพื้นที่บ้านเป็นหลังที่อยู่ในช่วงอายุประมาณเนี้ยค่ะประมาณ 30-40 ปี ก็จะอยู่ใน list ที่เขาอาจจะตัดไฟก่อนเพื่อนนะคะทุกคนคิดดูคือ เสียค่าไฟก็เสียแพงสุดๆแล้วถ้าเกิดว่าไฟฟ้าไม่พอเนี่ยเขาจะตัดไฟนะคะเราก็จะเป็นพื้นที่ที่ อาจจะถูกตัดเป็นอันดับแรกนะคะทุกคน ก็ ต้องรอดูต่อไปค่ะก็ภาวนาอย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยมันก็ใช้ชีวิตลำบากนะทุกคนไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเจอสถานการณ์แบบนี้มาเจอ ผลกระทบจากสงครามในปี 2022 แบบนี้นะคะก็ไม่คิดไม่ฝันแล้วก็จะมีเนี่ยผลกระทบมา ในการขาดแคลนไฟฟ้านะคะขาดแคลนก๊าซนะคะ ของแพงขึ้นทุกอย่างเลยคือเวลาเราเปลี่ยนป้ายราคานะคะที่ทำงานคือดูไปก็แบบ คือเครียดไปด้วยนะคะทุกคนคือเราเห็นราคาของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันขึ้นเป็นยูโรนะคะก็เยอะนะคะทุกคนขึ้นทีละ 30-40 บาทบ้านเรา อาทิตย์หนึ่งก็ขึ้น3ครั้ง4ครั้ง มันก็แย่อยู่เนาะคือเราก็ต้องประหยัดสุดๆเวลาไปโทรกลับบ้านนะคะก็จะบอกพ่อแม่ช่วยกันประหยัดด้วยเด้อพ่ออย่าซื้อหวยเยอะเด้ออะไรอย่างนี้ <laughs> ตอนแรกก็จะกะว่าจะได้เก็บเงินกลับบ้านปีหน้านะคะทีนี้ก็จะได้มาเก็บเงินเพื่อที่จะให้พอจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันค่ากับข้าวไปแต่ละเดือนทุกคนก็ <sighs> เนี่ยแหละค่ะทุกคนก็เป็นสถานการณ์ชีวิต ของไปตอนนี้นะคะขนาดอยู่ยุโรปก็มาประสบปัญหาแบบนี้อาจจะ ขาดแคลนไฟฟ้าเราต้องกินต้องใช้อย่างประหยัดอยู่บ้านเราก็เหมือนกันนะคะทุกคนตอนนี้ก็มี น้ำมีไฟฟ้า มีใช้แต่ว่ามันก็แพงขึ้นเหมือนกันเนาะบ้านเราแล้วก็ถ้าเราประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะทุกคนประหยัดทรัพยากรถือว่าช่วยตัวเองช่วยชาติ เนาะอันนี้คือถ้าไม่มาเกิดกับตัวเองขึ้นจริงๆมันก็ ยากเราก็จะแบบ มันไม่หมดหรอก ยังไงยังไงก็มีใช้แต่ว่าพอมันแบบปุบปับขึ้นค่าไฟเนี่ย3เท่าแบบนี้มันก็ไม่ไหวเนาะทุกคนเราก็ คือเข้ามาจวนตัวจริงๆมาเกิดกับตัวเองจริงๆเราก็ถึงแบบตื่นตัวตื่นตระหนกนะคะว่าต้องประหยัดจริงแล้วนะต้องใช้อย่างประหยัดแล้วนะมันจะไม่มีจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นอัปเดตชีวิตช่วงนี้ค่ะทุกคนคือหนักๆเลยก็คือ ราคาของขึ้นราคาทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมันก็ทำให้เรา แบบ เครียดเนาะ นี่แหละค่ะมาเล่าให้ทุกคนฟัง อันไหนเราประหยัดได้อยู่เมืองไทยก็เหมือนกันนะคะทุกคนอันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงจริงๆนั่นแหละค่ะเดี๋ยวจะพยายาม ทำคลิปมาให้ทุกคนได้ชมนะคะก็คิดถึงเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็อยากทำคลิปมาให้ดูอยากอ่านคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนแวะเข้ามาดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์ทักทายไปเข้ามาได้นะคะคิดถึงทุกคนยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปก็มาบ่นๆให้ฟังนิดนึง เดี๋ยวคลิปหน้าจะ มีอะไรมาฝากก็รอติดตามชมกันด้วยนะคะอย่าลืมกันนะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย <laughs> พูดไปด้วยกำลูกพรุนไปด้วยเหลี่ยมม่งๆแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย